สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยตามข่าวคริปโตกันมาตลอดวันเนี้ยขอพักเรื่องเหรียญเรื่องกราฟมาคุยเรื่องคนกันบ้างค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่ากำลังเขย่าวงการลงทุนโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เธอคนนี้กล้ามาก กล้าที่จะเดิมพันกับอนาคต มีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีคำทำนายที่แบบอาจจะเปลี่ยนโลกเราไปเลย เธอคือ Cathie Wood ค่ะ หรือ Cathie Wood วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดของเธอดูจากบทความ Cathie Wood ผู้บุกเบิกการลงทุนนวัตกรรมแห่งอนาคต มาดูกันว่าอะไรที่ขับเคลื่อนเธอทำไมเธอมองต่าง และคำทำนายของเธอมันสำคัญยังไงนะคะ
ครับ คุณ Cathie Wood เนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ แล้วก็ ซี ไอ โอ หรือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ ARK Invest ครับ ซึ่ง ARK Invest เนี่ยก็เป็นบริษัทจัดการลงทุนที่เรียกว่าแจ้งเกิดมาจากการโฟกัสไปที่เอ่อสิ่งที่เรียกว่า นวัตกรรมที่สร้างการเปลี่ยนแปลง หรือ disruptive innovation เนี่ยแหละครับ เป็นหลักเลย
Disruptive innovation คำนี้ได้ยินบ่อยนะคะ แต่พอจะขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่แบบชัด
ได้ครับ หลักๆ เลยมันก็คือเทคโนโลยี หรืออาจจะเป็นแนวคิดใหม่ๆ ก็ได้นะครับ ที่มีพลังพอที่จะเข้ามาเปลี่ยนเอ่อวิธีการทำงาน หรือโครงสร้างเดิมๆของอุตสาหกรรมนะครับ เปลี่ยนแบบพลิกโฉมไปเลย หรือบางทีก็ทำให้ของเก่าหายไปเลยก็ได้ ตัวอย่างที่ ARK สนใจมากๆ ก็เช่น เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ บล็อกเชน สินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ หุ่นยนต์ Robotics การจัดเก็บพลังงาน Energy Storage ที่มันต้องดีขึ้น ถูกลงเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องการถอดรหัสพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ sequencing ครับ
โอ้โห ฟังดูแต่ละอย่างนี่คือเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกจริง ๆ นะคะ ก่อนจะไปเรื่องลงทุน ขอทราบประวัติคร่าวๆของคุณ Cathie Wood หน่อยได้ไหมคะ เผื่อบางท่านยังไม่คุ้นเคย
ได้เลยครับ เธอเกิดปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ที่ลอสแอนเจลิส แอล เอ จบตรีเกียรตินิยมเลยนะครับ ด้านการเงินแล้วก็เศรษฐศาสตร์จาก ยู เอส ซี หรือ University of Southern California ที่น่าสนใจคืออาจารย์ที่ปรึกษาของเธอตอนเรียนนะครับ คือ Arthur Laffer
Arthur Laffer คนที่คิด Laffer Curve เหรอคะ
ใช่ครับ คนเดียวกันเลย ซึ่งเอ่อก็น่าจะมีส่วนไม่น้อยนะครับ ที่หล่อหลอมวิธีคิดเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคของเธอ
สุดยอดเลยค่ะ มีอาจารย์เป็นตำนานขนาดนี้ แล้วเส้นทางอาชีพก่อนจะมาตั้ง ARK Invest นี่เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าอยู่ในวงการมานานมาก
โห นานจริงครับ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นู่นเลย ที่ Capital Group เป็นผู้ช่วยนักเศรษฐศาสตร์ก่อน แล้วปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็ย้ายไป Jennison Associates อันนี้อยู่นานเกือบ ยี่สิบ ปีเลยครับ ทำมาหลายตำแหน่งมาก ตั้งแต่นัก